มาออกแล้ว ขณะนี้ ทศกัณฐ์เป็นตัวนำ ไปสี่ขณะนี้ จรวดสายฟ้าผ่าขึ้นมาเป็นตัวนำคู่กับ คาสโนวา ขณะนี้คาสโนวาเป็นตัวนำคู่กับจรวดสายฟ้า ทศกัณฐ์เป็นตัวที่สามถัดไปภูสิงห์ เจ้าเม็ดนุ่นไปสามขณะนี้ จรวดสายฟ้าผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำเฟอร์รารี่เป็นตัวที่สอง ที่โค้งไปสู่บอกทางตรงขณะนี้จรวดสายฟ้าเป็นตัวนำคาสโนวาเป็นตัวที่สองทศกัณฐ์ที่สาม ขณะนี้ จรวดสายฟ้าเป็นตัวนำภูสิงห์เป็นตัวที่สองขณะนี้จรวดสายฟ้าเป็นตัวนำภูสิงห์เป็นตัวที่สอง ลูกเศรษฐีที่สามสี่ก ผลการแข่งในเที่ยวที่เก้าจรวดสายฟ้ามูลสี่กชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีเจ็ดจุดเก้าศูนย์วินาที หนุ่มเศรษฐีหมายเลขห้าชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีเจ็ดจุดเก้าหกวินาที ภูสิงห์หมายเลขห้ากชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีแปดจุดสองศูนย์วินาทีเจ้าเม็ดนุ่นหมายเลขหนึ่งชนะที่สี่เวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดสามสองวินาที